เฮง เด็กเก็บขยะขายในโรงเรียน เพื่อนมองเขาแล้วรังเกียจ ต่างคนต่างสงสัยทำเพื่ออะไร ทำไปทำไม เขาจะไม่ได้อะไรเลย ถ้าทำเพื่อหน้าตาในสังคม แต่ทำไปแล้วเพื่อเงินกินข้าว